สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า Worachai คาร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ฮะผมจะถ่าย TikTok ฮะโชว์ของเอารถสวยๆมาถ่ายกัน แต่พี่ดูดิ เวลาผมจะถ่ายแต่ละครั้งพี่ดูความว้าวุ่นของเต็นท์ผมดิคือคืออะไร ทำไมมันเยอะแยะมากมายก่ายกองอะไรนี่เหน็บไปเรื่อยแล้วน่ะนี่ต้องเอารถสวนเข้าไปเขาเขาไปจอดข้างหลังนะครับพี่นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูพี่ครับ ผมจะให้ดูทีมงานผมว่าเยอะขนาดไหน ผมใช้ทรัพยากรเปลืองขนาดไหน พี่มาดูดิ เนี่ยกว่าจะเตรียมรถออกมาได้ กว่าจะขุดจากข้างหลังข้างหน้าโยกไปโยกมานี่ฮะประชากรในการทำงานของผมฮะ รวมทั้งคนดูคนขับ คนชง คนเช็ด คนชม คนดูคนขับ นี่ฮะ มันจะวาวุ่นประมาณนี้ ลูกค้าครับ เดี๋ยวลูกค้ารอรับชมเลยนะไหนๆก็ว้าวุ่นกันแล้ว ผมจะลดราคาเอาให้มันวุ่นว้าไปอีก เอาให้มันหัวทิ่มหัวตำไปเลยวันนี้ ใครอยากได้รถสวยๆราคาถูกๆวันนี้ห้ามพลาดนะครับ บ๊ายบายครับผม